ถอย
บีม ทำอะไรอ่ะ
ไหนลองยกมือขึ้นสิ ยกขึ้นเสมอหน้าแบบนั้นมันจะเห็นได้ยังไง นั่นไงมือหยาบก้านขนาดนี้ล้างน้ำในชักโครกก็พอ ไม่มีใครเขาชอบขี้หน้าเธอหรอกนะทำตัวเด่นเกินอายุงาน
ฉันก็ไม่ได้แย่งลูกค้าเธอนะบีมเราสลับกันรับลูกค้าทีละคนอยู่แล้ว แล้วแบบนี้ฉันผิดตรงไหน
มันผิดตั้งแต่เธอมาสมัครงานที่นี่แล้วแหละ ถ้าเธอไม่เข้ามาฉันก็ไม่ต้องแบ่งค่าคอมกับใคร วันนี้อากาศดีตาซ้ายกระตุกสงสัยวันนี้เราจะเฮง
บีม ฉันจะสั่งน้ำเอาน้ำอะไรหรือเปล่า
ฮะ น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยนะจะสั่งน้ำหวานกิน น้ำส้วมก็พอแล้วมั้ง
อย่าซื้อคันที่มันแพงมากนะลูก
ไม่แพงก็ไม่เท่สิมี
เออถ้าหน้าหวานๆอย่างฉันก็ว่าไปอย่าง
บีมลูกค้ามา
ลูกค้า เข้าไปเอาน้ำมาเสิร์ฟลูกค้าไป
โอเค
แต่เดียวไปดูข้างบนกัน มาแล้วไปดูข้างในก่อน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีจ้า
เดี๋ยว
บีม
เดี๋ยวใครอะลูก
แฟนเก่าผมครับมี
เฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีไหมเดียว
เฮ้ยสบายดี บีมเป็นพนักงานขายรถอยู่นี่เหรอ
ใช่จะมาซื้อรถเหรอจะเอากี่คัน
แหมใจคอจะไม่แนะนำให้แม่รู้จักบ้างเหรอ
อ๋อบีมนี่แม่เรา
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูกสะใภ้ของแม่
มี แต่บีมเขาเป็น
แฟนก่งแฟนเก่าอะไรมีไม่สนใจหรอกเลิกกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ หนูต้องหว่านล้อมให้เขาลดให้เราเยอะๆนะไม่งั้นมีตังค์ไม่พอนะ
บีม มีแฟนหรือยัง
ยัง คืนดีก็ได้นะ
เอ้ยโอเค
รุ่นนี้ก็ได้นะ ดูแข็งแรงดี
เฮ้ย จะทำอะไร หน่อย นี่แกจะขโมยรถเหรอ นั่งรถเข็นแท้ๆแต่ไม่เจียม
เปล่านะครับผมจะมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์
ฮะ ซื้อมอไซค์
มิว
ใช่ครับช่วยพาผมไปข้างบนหน่อยได้ไหมครับผมจะไปดูรถ
เดี๋ยวมันใช้เรา
เฮ้ย
มิว
ออม
ทำไมมิวเป็นแบบนี้ล่ะ ตอนคบกัน มิวยังเดินได้อยู่เลยไม่ใช่หรอ
ก็พอเราเลิกกันเขาก็ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ เออถามหน่อยสิ ทำไมตอนนั้นมิวถึงทิ้งเราล่ะ
เราไม่ได้ทิ้ง เราแค่ถอยออกมา
ถอยออกมา ถอยจากอะไร
วันนั้น เราเห็นผู้ชายมารับออม และก่อนที่จะขึ้นรถออมก็กอดกับเขา
ออมเนี่ยนะกอดกับผู้ชาย เป็นไปไม่ได้ มิวเห็นที่ไหน
ที่มหาลัยหน้าคณะ
วันไหน
ก่อนวันที่จะรับปริญญา
ผู้ชายตัวสูงสูงใส่แว่นใช่ไหม
ใช่ วันนั้นเขาดอกไม้มาให้ออมด้วย
นั่นมันพี่ปีเตอร์ พี่ชายแท้ๆของออม เขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกก็เลยมาเซอร์ไพรส์ออม
นี่เราแบกความเข้าใจผิดมาเกือบ5 ปีเลยเหรอเนี่ย
คุณจิรายุนะคุณจิรายุ แทนที่จะโทรเคลียร์กับออม
ขอโทษ
เออ วันนี้มิวจะมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่
แล้วมิวขับได้เหรอ
เราไม่ได้ขับเองหรอก เราจะซื้อให้คุณครูที่อยู่ต่างจังหวัดในแถบทุรกันดารน่ะ
อ๋อ ใจดีจังเลยเนาะ แล้วมิวจะซื้อกี่คันล่ะ
100 คัน
เท่าไหร่นะ
ฟังดีๆนะ100 คัน
โอ้ my god
ได้หรือยังมี เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเอารถไปปาดเบาะผ่าท่อสูตร ขูดนมหนู จูนคาบู แล้วก็จะพาบีมไปแว้น
รอแป๊บนึงนะที่รัก พอดีตอนนี้ระบบมันค้าง เช็คเครดิตไม่ได้อ่ะ
ได้เลยจ้า
รอนี่แป๊บนะมิวเดี๋ยวเขาบีบเอกสารก่อน
ออม นี่เธอรู้จักกับคนพิการคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ รู้จัก เขาเป็นแฟนเก่าเรา
ฮะ แฟนเก่าเธอ นูน เธอเห็นหนุ่มลุคเกาหลี เทพบุตรสุดหล่อที่นั่งอยู่ตรงโซฟานั่นไหม แล้วตอนนี้เราก็คืนดีกันแล้วด้วย
ยินดีด้วยนะ
ออม แล้วเธอพาแฟนเก่าเข้ามาในนี้ทำไม
เขาจะมาซื้อรถ
เอาจริงดิ
เฮ้ยพนมจะเอารถไปทำอะไร ต่อรถซาเล้งขับเหรอ
โอ้ยอย่าไปดูถูกเขานะลูก ไม่แน่เขาอาจจะเอาไปต่อรถพ่วงขายไก่ย่างก็ได้
โทษนะคะ กรุณาให้เกียรติลูกค้าของทางร้านด้วยค่ะ
ออม สองคนนี้เขาก็เป็นลูกค้าฉันเหมือนกัน ตอนนี้ระบบเช็คเครดิตรวน เธอให้ลูกค้าเธอกลับไปก่อนไป
ไม่เป็นไร พอดีลูกค้าฉันเขาซื้อเงินสด
ซื้อเงินสด ระบบแจ้งเครดิตมาแล้วค่ะ
จะได้รถแล้ว เอ๋
มองอะไรเหรอลูกบีม
นี่ คุณแม่ไม่ได้ทำงานเหรอคะ
เมื่อก่อนทำแต่ตอนนี้โดนไล่ออกมา6 เดือนแล้วจ้ะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนส่งรถล่ะคะ
ก็หาหยิบยืมแถวๆนี้แหละแล้วตอนนี้หนูก็เป็นแฟนกับมะเดี่ยวแล้วด้วยหนูก็ต้องช่วยกันผ่อนรถสิลูก
จริงจ้ะที่รัก
เรื่องอะไร อ้าว เข้ามาทางไหนออกไปทางนั้นเลยนะ
ที่รักแบบนี้เขาก็ไม่มีรถไปปาดเบาะผ่าท่อสูตรขุดนมหนูแล้วก็จูนคาบู
เรื่องของแก ออกไปเดี๋ยวนี้ไป ไปสิ
ไปแล้วมึงไป
โอ้ยอุตส่าห์ตาซ้ายกระตุก
มิว รถต้องรออีก10 วันนะออมทำเรื่องเข้าโกดังไปแล้ว
ได้สิ
ออม รถหน้าร้านก็มีทำไมต้องสั่งจากโกดัง เขาซื้อเยอะเหรอ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แค่100 คัน
ฮะ100 คัน
ใช่
โอ้ย ฉันจะเป็นลม อิจฉาเขาจนจะเป็นลม
จำไว้นะคะ ความบกพร่องทางด้านร่างกายของคน ไม่ใช่ข้อจำกัดในการเลือกทำแต่สิ่งดีๆนะคะ
สมน้ำหน้ายีแม่บ้าน
พวกฉันไถ่เงินแล้วไม่ให้เองสมควรที่โดนแบบนี้
อุ๊ยอะไรโผล่อะไรโผล่
อุ๊ยอุ๊ยไปดีๆไปดีๆ
ขอโทษนะครับคุณแต่ปิดไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกคุณทำแบบนี้ทำไม มาสมควรแล้วเหรอคุณวาคุณไอซ์หรือพวกคุณว่างมากไม่มีงานทำกันใช่ไหม
ใจเย็นสิคะท่านประธานอย่าดุพวกเราเลย
ใช่ครับพวกเราแค่หยอกแม่บ้านเล่น
หยอกเล่น คุณคิดว่าคนอื่นสนุกเลยครับที่ถูกแกล้ง ผมขอเตือนพวกคุณไว้เลยนะอย่าเอานิสัยแย่ๆของตัวเองไปแกล้งคนอื่นอีก
โหท่านประธานคะพวกเราแค่แหย่ลูกหมูเพราะว่าจะรับน้องใหม่ต้องว่าพวกเรานิสัยแย่เลยเหรอคะ
ไอเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมท่านประธานต้องโกรธขนาดนี้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าท่านประธานแอบรักแม่บ้าน
เออ ไม่มีทางค่ะ ไม่จริงค่ะ ท่านประธานจะมาหลงรักแม่บ้านได้ยังไงคะ ใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับก็คงแบบนั้นแหละครับ
เห็นไหมล่ะคะ ท่านประธานพูดออกมาจากปากเลย
เอาล่ะ พวกคุณไปทำงานกันต่อเถอะแล้วถ้ามันว่างมากนะก็มาบอกผมผมจะได้ให้งานเพิ่ม
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับพอดีงานพวกเราล้นมือมากเลยครับ
จริงค่ะท่านประธานเดี๋ยวพวกเรารีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่บ้าน
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
ผมอยากกินกาแฟไปชงมาให้ผมหน่อยสิ
ท่านประธานคะแต่นั่นมันเป็นหน้าที่วานะคะเดี๋ยววาไปชงให้ค่ะไม่มีใครรู้ใจท่านประธานเท่าวาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลูกหมูชงเอง ลูกหมูชงกาแฟเก่ง
ให้แม่บ้านไปชงนั่นแหละ คุณไปทำงานของคุณต่อเถอะ
ท่านประธาน
ไปวะ
แต่ว่า
เดี๋ยวไว้จัดการมันทีหลังไป
จืดไป ไปชงมาใหม่
อะไรกันคะ แก้วเมื่อกี้ก็บอกว่าหวานไป ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ
ไปชงมาใหม่
ค่ะ ท่านประธาน
เข้มไป นี่กะให้ผมไม่ได้นอนเลยหรือไง ไปชงมาใหม่ ใส่น้ำเยอะขนาดนี้น้ำท่วมเหรอ ไปชงมาใหม่ แก้วนี้ผมยังไม่ชอบ ไปชงมาใหม่
โอ๊ย ท่านประธานคะ เดี๋ยวก็ตาแข็งหรอก
พอแล้ว ผมไม่อยากกินกาแฟแล้ว คุณไปทำงานของคุณต่อไป
ค่ะ หนูขอตัวนะคะ
ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วมั้งคืนนี้
มายังมายัง
มัวแต่ให้ชงกาแฟอยู่นั่นแหละ งานตัวเองไม่ได้ทำเลยเนี่ย คุณไอซ์คุณวา อีกแล้วเหรอคะ โดนท่านประธานดุไปไม่เข็ดหรือไง
นี่ยอกย้อนฉันเหรอยายลูกหมู ฉันไม่เข็ดหรอกนะ แล้วฉันก็ไม่กลัวด้วย เพราะว่าฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอ
ฉันก็ไม่ชอบ เป็นแค่แม่บ้าน แต่มารยาลอยเลี้ยวเกวียนเลยนะ ไปฝึกมาจากไหนหรอ ละครหลังข่าวหรือไงจ๊ะ
พวกคุณพูดอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
เสแสร้งเลิกแอบได้แล้ว ผู้หญิงด้วยกันเขาดูออก
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าพวกคุณไม่ชอบหน้าฉันเรื่องอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าฉันสวย หรือเพราะว่าน่ารัก แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดฉันนี่คะ คุณควรจัดการความรู้สึกของตัวเองนะ
มัน
เธอนี่มั่นมากห้อยหลวงปู่มั่นเหรอจ๊ะ
ฉันไม่ได้มั่นค่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ใช้มารยาอะไรด้วย พวกคุณเลิกอคติ คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดเหมือนตัวเองสักทีเถอะค่ะ เพราะความคิดแบบนั้น มันเหมือนคนที่ยังไม่ได้พัฒนา
ยายลูกหมู นี่แกจะจับท่านประธานแล้วยังมาว่าฉันอีกเหรอ หน่อย แกคิดจะแข่งกับฉันใช่ไหม แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
แกรู้เอาไว้เลยนะ ท่านประธานไม่มีวันเอาผู้หญิงอย่างแกมาเป็นแฟนหรอก ทั้งต้อยต่ำ ต่ำต้อย ไม่มีอะไร คู่ควรกับท่านประธานเลยสักนิด
ก่อนที่พวกคุณจะมาว่าคนอื่นว่าต้อยต่ำหรือต่ำต้อย ช่วยกรุณาพินิจพิจารณาตัวเองหน่อยนะคะ ว่าจิตใจของพวกคุณดำดิ่งย่ำแย่ไปถึงไหนแล้ว
ฉันไม่ยอม โอ๊ยไปไป
แกปล่อยเพื่อนฉันนะ
โอ๊ยแกปล่อยฉันนะไอ้ช่วยฉันหน่อย
แกปล่อยเพื่อนฉันนะ
ปล่อยฉันนะคุณ ปล่อยฉัน
คราวนี้แหละแกจะยืมรถฝ่ามือเพื่อนฉัน
ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ว่าท่านประธานไม่มีทางเอาแกเป็นแฟนหรอก
คุณวา ใช่ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกคุณลูกหมูเป็นแฟนหรอก
ว้ายเจ้าตัวก็พูดเองเลยอ่ะ
ไม่ลองนะลูกหมู
เพราะลูกหมู เขาเป็นภรรยาของผมอยู่แล้ว
หมายความว่ายังไงนะครับท่านประธาน ภรรยาของท่านประธานเป็นแม่บ้านเนี่ยนะครับ
ใช่ แม่บ้านคนนี้แหละ ภรรยาของผม
ได้ไงอะ วางเอาไว้หมดแล้ว เป็นถึงภรรยาท่านประธาน จะมาเป็นแม่บ้านทำไม
ที่ฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านบริษัทนี้ เพราะฉันไม่อยากอยู่บ้านใช้เงินเฉยๆ สามีฉันเขาไม่ชอบให้ฉันทำงาน ไม่อยากเห็นฉันเหนื่อย แต่ฉันไม่ยอม เพราะอยู่บ้านเฉยๆมันน่าเบื่อ คราวนี้ไม่งงแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่งงแล้วค่ะ
ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วครับ
เห็นไหมลูกหมู ผมบอกแล้วว่าให้คุณอยู่บ้านเฉยๆ ถ้าคุณเชื่อผม คุณคงไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
คุณคะ การทำงานมันไม่ได้แย่อะไรเลยค่ะ ลูกหมูสนุกดี แต่แค่โชคร้าย ต้องมาเจอคนพวกนี้ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นเป็นว่าเล่น ชอบกดคนอื่นให้ต่ำ คนแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในองค์กรคุณนะคะ
ครับ ผมก็คิดแบบคุณ คุณวาคุณไอซ์
ค่ะ
ครับท่านประธาน
ท่านประธาน
ผมเคยให้โอกาสพวกคุณครั้งหนึ่งแล้ว แต่พวกคุณเลือกที่จะไม่คว้ามันไว้ เพราะฉะนั้น เชิญครับ ผมไล่พวกคุณออก
โดนไล่ออกจนได้
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าโอกาสไม่ใช่อากาศ ถ้าไม่รีบคว้ามันก็จะหายไป
ฉันไม่น่าเป็นคนนิสัยแย่ ไม่รู้จักปรับปรุงตัวเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก